น้ำแข็งบอกว่าไปได้
สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดา แฟมิลี่นะคะ
ลุ้นกัน
ตอนนี้ก็ เราจะไปธุระนะคะ
มาลุ้นกันนะคะ
โอ้จะไปได้หรือเปล่านี่
เพราะว่าฝนหยุดสองสามวันแล้วเนาะ
ฝนตกน้ำท่วมถนนขาดนะคะ เขาจะยกสะพานขึ้นใหม่เนาะยกสะพานขึ้นใหม่ก็เลย เอาทางเบี่ยง
เดี๋ยวมันลองรถน้ำแข็ง
โอ้ลงรถน้ำแข็งได้บ่
อ๋อจะไปได้บ่อย
ได้บ่เอ
เป็นเก๋
ได้บ่เอ
ลุ้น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 ค่อยๆ
นี่เรายางมาเบิ่งแล้วเราบอกเฮ้ยเราว่าเฮ้ยไปทางนั้นแล้ว
เขาเขาจะยกขึ้นสูงนะคะ
เราไปทางนั้น ได้บ่ มันไปเลยไปเลยแล้วว่า
มาเลย ตรงอยู่บนล้อหน้าเขาน่ะ
เราโบเคยอยู่
เอ้ยนะ
โอ้มาทางนี้เนี่ย
ซ้ายซ้ายอีกเออซ้ายแล้วก็ไปตรง
มีคนเบิกให้ขอบคุณค่ะ
อ๋อ
แอนขอบคุณค่ะแล้วเรามีเห็นซ้ำเรามีเปิดกระจก
อ๋อ โอ้ โอ้น้ำนี่ย่า
นี่จะมามีเตีย
น้ำลดแล้ว
เจ้า
เออไปได้
เขาจะทำขึ้นสูงนะคะเขาจะทำขึ้นสูงสูงเนาะเพราะว่าน้ำท่วมทุกปีสะพาน
หนึ่ง ผ่านไปแล้วหนึ่ง
อ่าไปไม่ได้เนาะเขาก็เลย
เหลืออีกสองด่าน
ผ่านไปแล้ว
เรามาลุ้นกันว่า เราจะไปถึงอำเภอดงหลวงไหมทุกคน
มาลุ้นกันว่าถนนขาดกี่ สะพานขาดกี่สายเนาะ
สะพานที่เขาสร้างใหม่อ่ะมีสาม
มีสามแต่ผ่านไปแล้วหนึ่ง
ผ่านแล้วหนึ่ง
เหลือสอง
อ๋อ เพราะว่ามันต้องยกขึ้นเนาะเพราะว่ามันต่ำน้ำท่วมทุกปี
อ่า
มาลุ้นกันนะคะ
ไป
ว่าจะผ่านด่านไปได้ไหมนะคะสามด่านนะคะ
เหลืออีกสะพานที่สอง เป็นยังไงป้าดาคะ
ก็ดีขึ้นแล้วค่ะย่า
อ๋อ <laughs> หน้าตาสดใสแล้ว
ค่ะ
อ่าก็ช่วงนี้ก็เป็นเป็นกินยาอยู่บ่หรือยังไง
หมดแล้ว
หมดแล้วเนาะอ๋อ
จ้ะ ยาก็กินหมดแล้ว
อ๋อค่ะก็ดีขึ้นเยอะแล้ว
ดีขึ้นแล้วค่ะ
จาก เอฟ ซี ท่านไหนถามหาป้าดาก็ดีขึ้นแล้วนี่มาเยี่ยมให้แล้ว
ค่ะขอบคุณนะคะ
<laughs> เยี่ยมแล้ว
ดีขึ้นแล้วค่ะหมอก็ไม่ได้นัดค่ะคือหมอ
อ๋อ
หมอเขาบอกว่าแม่ก็ไปรับยาตามนัดของแม่
อ๋อ
อันเก่า
เหรอ
จ้า
แต่ก็พอดีลุงถามว่า
แต่
ลุงป้าถามหาว่าเป็นยังไงบ้างถามไปถามไปดูป้าดาหน่อยเด้อ
จ้าขอบคุณลุงป้า
<laughs>
ขอบคุณทุกอย่างที่เป็นห่วงเป็นใยแล้วก็ดูแลน้องนาเดียด้วยนะคะขอบคุณเด้อ
ถามไปถามหานั่นแหละ จ้านั่นแหละก็นาเดียก็ไปแหละ
ค่ะ
วันวันที่ลุงไปกรุงเทพก็ วันลุงไปธุระ ก็ไปกับน้องปุ๊
ค่ะ
จ้าไปรับน้องปุ๊นาเดียก็มาไปโอ้ยตื่นแต่เช้า ตื่นแต่เช้ารู้จักความคือหยังนี่
จ้า
ทอดไข่กินเองอะไรเองหุงข้าวเป็นเองน้องนาเดีย
แล้วก็ขอบคุณย่าแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่
อ่า <laughs>
ดูแล
จ้า
น้องนาเดียแล้วก็น้องแมว
จ้านั่นแหละน้อง น้องแมว
ลูกลูกเยอะ
สองพี่น้อง
<laughs>
วันนั้นก็ติดเกาะ <laughs> น้องปุ๊ไปเรียกค่อยบอกให้มืดกระโดดน้ำไปว่ายไปเอามันมาโอ้ย
ลูกลูกเยอะ ติดเกาะ <laughs>
เดี๋ยวมันก็มาเองแหละมันไปได้มันก็มาได้มันว่า
ติดเกาะสิเลย
ที่เกาะกลาง มันอยู่สามันไปเจ้ามันไปกินบ่เหรอ
น้องแมวบอก
เออ
เออ
แต่ก็หนูก็ไม่มีหนูบ้านลุงบ้านป้าก็ไม่มีก็น้องแมวแมวตัวนั้นน่ะ
เออ อ่ะแล้วมันกระโดดไปเลย
แมวตัวแม่ใหญ่น่ะมันกระโดดเข้า
เออ แล้วมันกระโดดไปได้ไงเนาะ
ไม่รู้เหมือนกันมันก็
เออ
มันก็เซาะแซงไปนั่นแหละตามภาษามัน
<laughs>
อ่าป้ากับลุงป้าบอกว่าจะไปกกอกไปส่องเบิ่งป้าดาเนี่ยเด้อไปเยี่ยมไปถามข่าวเพิ่นเนี่ยเด้อว่าซั่น
จ้า
เขาก็เลยเออได้โอกาสแล้วพอดีชวนเจ้าไปนี่แหละ
จ้า
ชวนเจ้าไปแล้วก็เลยนี่แหละ
ก็หมอก็ไม่ได้นัดเขาว่ากินยาหมดแล้วก็คือจบเพราะว่าคุณหมอเขาก็
อ๋อ
เอ็กซเรย์หลายรอบแล้ว
อ่ากินข้าวกินอะไรก็แซ่บแล้วเนาะ
อุ้ยแซ่บอยู่คือเก่าย่า
<laughs> หลายคือเก่าบ่
เออแซ่บอยู่คือเก่ากินหลายคือเก่าแต่ว่ามันนั่น
เออ เออ
กินข้าวน่ะแซ่บกินกินกับเพนเลยก็แซ่บได้
บอก
เออ
แน่ได้แห้งแล้ว
เอามื้อนั้นได้เห็นบอกคุณพัดส่งมาม่าส่งโจ๊กมาค่อยกินสองกล่องเลยนะมื้อนั้นน่ะเออ
ได้แห้ง เนาะ สิ
ค่อย <laughs> ขนาดค่อยป่วยอยู่นะ
เออ
ค่อยกินโจ๊กหมดสองถ้วยเลย
อ่า กินเยอะๆกินข้าวเยอะๆแล้วก็
ค่อย ค่อยกินข้าวแซ่บอยู่
ในแรงก็ไป
อืมหิวข้าวอยู่กินข้าวแซ่บอยู่
ไปอยู่ด้วยกัน จ้านั่นแหละ แล้วไปอยู่ด้วยกัน
จ้า
ตอนนี้เราก็ถึงบ้านมะนาวแล้ว
โอ้ยไหนจะถึงสะพานหรือยัง
อืม
วิวงามเนาะภูเขาเนาะ
มอไซค์ไหม
ถึงแล้วนะคะสะพานที่สองนะคะ
นี่นี่นะ ถึงแล้ว
บางนี้มีขึ้นป้ายแสดงว่าได้
ได้แล้วไม่ได้ขึ้นป้ายเนาะ
เขาเที่ยวหลายเด้ไทบ้าน
อ๋อนี่เด่นเขาอันนั้นนะ
อืม เมื่อกี้นี่เขาขึ้นป้ายเนาะโอ้เขาเท่อันนี้มันใช่ก็ตัวนั้น
อ๋อนี่เด่นนี่เขาอันนี้ก็โทรมาแล้วเนาะเฮ้ย
อันนั้นน่ะแม่นเขาถมเมื่อเช้านี่บ่
แม้นอันนั้นน่ะ
วาน วานนี่มา
นี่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 
มาช่วงบ่ายหน่อย
โอ้ยกขึ้นสูงแล้วเด้นี่
เมื่อเช้าเสร็จแล้วอีวานนี่เสร็จแล้ว
ระดับเก่ามันอยู่ทางนี้นี่
โอ้อันนี้มันอันนี้ขึ้นแล้ว
เออยกขึ้นสูงแล้ว
ไปได้แล้วบ่นี่นะ
ใกล้จะแล้วแล้ว
ได้แล้วเด้อเนาะ
โอ้
ยังไม่ได้เป็นหอย
อันนี้คือทาง
อ๋ออันนี้เขาลาดอันนี้
เวลาพูดหู
ลาด ปูนเออ
ลาดปูนมีถนนมันย้อยโอ้นี่ยกขึ้น
มันก็อันนี้เรามาละแล้วก่อนหมู่เนาะ
เอออันนี้แหละแล้วนี่นี่เขาก็ยกขึ้นสูงแล้ว
อืม
โอ้
อันนี้เป็นบ้านติ้ว
แข็งแรงกว่าเดิมนะนี่
สะพานบ้านติ้วเนาะ
อืม
แรงกว่าเดิม
แข็งแรงกว่าเดิมนี่มัน
อืม
มันใหญ่มันสูงแล้วก็กว้างขึ้นกว่าเดิมมันยาวขึ้นมาอีก
กว้าง แล้วก็สันทางละ
โอ้ เออเนาะอยู
นี่เขาลาด่ปูน
อยู่กันหนาวเหรอ
เอออันอันนี้บ้านญาติเขาได้นี่นะญาติ
บ่
เออ
อ้าวบ่
เออ
ญาติเจ้า
ค่อยมาน่ะค่อยมาบ้านติ้วนี่นะค่อยก็มาแวะกินข้าวซะก่อนเวลาไปดงหลวงนะ
เออบ่
เออเออแวะกินข้าวกินน้ำ
ก็ถมแน่นเลย
เออญาติทางเลอ
ญาติทั้งพอเด้นามสกุลเสือคำโฮดแถวนี้นะเบิดบ้าน
บ่
เออ
โอ
คันมาทั้ง้ดงโลงนะอบอุ่นญาติทั้งเบิด
ญาติพี่เนาะ ญาติเจ้า
อันนี้เขาไปที่เลยในทาง
<laughs> ทางนี้น่ะไปอ้อมบ้าน
ทาง จี พี เอส ตัวแม่อีเปียวเว้านั่นน่ะมา
<laughs>
ปลายมันคือบ่ได้
โอ้
เออทางไปอ้อมบ้าน
อบ
อบต
ตทางแดง
อันนี้นะ
ทางแดง
เออ
เอาออมเลยเลยโอ้ ออมสะพานนี่บ่
เออ อันนี้ละที่ว่าอันเขาไปเส้นนั้นทางอัน
มันโคก
ที่ดินแดง
สปกสปกนะ
อ๋อ
โอ้อันนี้บอก
เด็กน้อยเด็กน้อยเล่นลงๆอะนะ
แสดงว่า
อ๋อ
แสดงว่ามันมันติด
ตอนเออตอนนั้นนะ
อืม
ติดตีนผู้ถูก
โอ้ แล้วมันไปทางพุ้นแล้วมันไปทางเรือบัดนี้
มันก็ออมหาของโหยมาของโหยมาละ
โอ
อันนั้นกว่า
้ มันละเป็นทางลัดไปแล้วเนาะ
โอ้บันติวเนาะเขาไม่ได้ยอดเด้อเขาดำมาได้
อ๋อนี่น้ำเต็มท้งเต็มท้าอยู่นี่เขายังไม่ทันได้ดำอยู่การยังไม่ทันได้พอดำอุ้ยนี่เขากำลังขุดปานแจ
อืม
พูดเอา
ให้แจหน้าอยู่บ้านนี้ก็ได้บ่
ว่า เออเขาไม่รู้ว่าไปใส่แต่ก็
อ่าวิวสวยแท้เห็นภูเขา
อืมได้พันธุ์ข้าวงามเลยปีนี้
มีต้นตาล
สวัสดีละมังจะไปจุ่ม
นี่นะโทมหมดแล้วนี่ เราได้เลี้ยวนะคะ ทางนี้นะคะ อ้อมไปทาง
แต่แปลว่าสะพานตัวนี้ไป
เด้
ด้านหลังบ้าน
ไม่ได้
มอไซค์เขายังไปทางนี้
เออแล้วอ้อมไปทางด้านหลังบ้าน
ไปน้ำมอเตอร์ไซค์นั่นแหละเนาะ
อ่าตอนนี้เราก็
อืม
หมดน้ำแข็ง
ไม่ได้ไปทางตรงแล้วนะคะ
ลง
ตอนนี้
เสี่ยงดวง
เสียงดวงอ้าว
เสี่ยงดวงอีกแล้วนะคะ
เสียงดวงไปกับมอไซค์บ่
เออตามมอเตอร์ไซค์ไป
อ่ารถยนต์ไปกับมอไซค์
เขาเสื้อหมวกกันน็อกไหมเนาะ
เออตามไป
มันไปทะลุ
อ่า
ฮอดแล้วไปฮอดสิเลยบ้านนะทางพุ้นได้ไม่แม่นอยู่นี่ได้
อันนี้ก็ไปทางลัดแล้วนะ
ไปบ้านอื่นพุ่นได้นี่นะลาด
ตอนนี้เข้าป่ายางไปแล้วนะตอนนี้
โอ้เดี๋ยวๆเบิ่งคนคนที่ขี่ทางหลังเขาก็นำเข้ามาอยู่บ่
นี่ไปน้ำขาวแล้วเขาใช้หมวกกันน็อกเขาไป
อ่าเป็น แต่ว่าไปดงหลวง
ไปดงหลวงนี่เนาะมัน
อืม
จะเข้าไปไหนจะเข้าไปหน้า
ใส่หมวกกันน็อก
เออ
เสื้อหมวกกันน็อก
แต่เขาก็ใส่หมวกกันน็อกอยู่
อืม
แต่เบิ่งกระเป๋าคือเซิ่งเราไปหน้าบ่ไปไปเมืองบ่
ไปเมืองบ้านเฮาแบบนี้บ้านเฮาแบบนี้ต้องออก
<laughs> ไปเมืองหรือไปหน้า อ่า
แบบนี้ไป
โอ้โค้งโค้งโค้งตอนนี้นะฮะอ้าวอ้าวอ้าวมันจะแซงกันได้บ่แซงได้อยู่
หาดแล้วหาดอีกว่ามีความคิด อ้าว อ้าวอ้าวคนนี้แม่นั่นล่ะ
เนี่ยรถโรงเรียนนะแม่
รถนักเรียน
เออ เขาก็มาทางนี้เนาะ
ถูกทางแล้ว
ตอนนี้เราก็อ้อมลัดป่าลัดเขาไปนะคะ
ทางแล้ว
ตอนนี้ <laughs> ไปตามป่ายาง
โอ้นี่
ไม่ทะลุบ้านเป็ด
เออบ่น่ะมันไปอันอันนั้นนะเอ้ยสาวแก่นนะแก่นมากกตูมนะมันบ่
แสดงว่า เออ แสดงว่าย่าเคยมาแล้วเนาะอุ้ยนั่นไอ้ต้นผักหวานใหญ่นั่นนะย่าคุณน่ะ
อ่าเออสาวแก่นน่ะนะมันบ่มันบอกว่าทางนะทะลุฮอดปุนละมันว่า
ทางแต่
โอ้
แสดงว่า
ตอนนี้
อันนี้นะโอ้
รูปของอันนั้น
ลัด
ป่า
หรือเปล่า
ป่าลัดเขาไปแล้วอุ้ยบ่แม่นป่าเห็ดบ่เฮ้ย
ป่าอันนั้นเขาได้อันนี้นะ ป่าเฮ็ดป่าเฮ็ด
แน่
งานวันนี้รู้จังเลย
เฮาก็จอดหาเก็บเห็ดซะก่อน
อ่าบ้านเขาอ่ะที่ดินเขาไม่ได้โฮมเลยแต่ปีนะที่ดินเขากว้างแต่ในบ้านเขา
<laughs> เออ ข้อยก็เพิ่งมาครั้งแรกได้ย่านี่นะทางนี้น่ะ
ที่ดินถ้าไปทางในนะกว้างแต่ไหน
โอ้ นี่เป็นป่ายาง
น่านสุด
จี พี เอส มีได้
มอเตอร์ไซค์เขาก็อัน
อ๋อยังไม่กรีดอยู่ใหญ่แบบนี้ก็
ป้าเขาก็ไม่คิดหน่อย
เอ้าสวนยางเขาหลายเนาะ
อ๋อ
ป้า
อ๋อ
ถ้าเป็นเอาจะเปิดแล้วป่ะนี้
โอ้ย
นั่นละป้า
ค่อยจน
ใหญ่แท้
ค่อยจนว่าโอ้ค่อยจะมาอยู่น้ำเจ้าเด้อเนาะค่อยว่านี่ล่ะ
เปิดแต่
นี่
อยู่เด้อ
ปีกายแล้วเป็นราคานี่เนาะ
ป้าไม้สักไปด้วยเด้อเฮ้ยเขาน่ะทั้งปลูกไม้สักไปพร้อมกันได้นี่
อ่า เออ
เป็นอย่างกัน
เขาไม่ได้โทกในแถวนี้นะโรยได้เลย
ป้าแม่นเพิงเนาะสวนยางน่ะ
ส่วนยางเขาหลาย
คักแท้
ทีเขาก็หลายหน้าเขาก็หลาย
ที่ดินก็งามเนาะ
โง่ควายเขาก็หลายเออ
ที่ดินก็งามเนาะ
ที่ดินก็งามพอ
ทางก็คือคักแท้
เออคักเพิงเนาะถนนคอนกรีตเลย
บ้านเฮาผัดภูบ้านเฮาผัดจอกอยู่ในภู
บ้านเฮาบ่คือว่าคือว่าเจริญกว่าเขาอยู่พัดคือเป็น
มันเป็นทาง
เขาเจริญกว่า
เนาะ
เขาเออเขาพัดอยู่แถวนี้นี่เห็นบอกเฮินเขานะนี่
อืม
โอ้
เขาอยู่แถว
คัก
สวนยาง
โซนยางเลยได้อันรถเขากะ
ป๊าต้นไม้ใหญ่เด้อเว้ยต้นตะเคียนนั่นโอ้มีจุเลย
อืมโหต้นยางมัน ต้นยางมันสิบกว่าปีแล้วนี่เนาะ
ป๊า คักแท้เนาะนี่
โอ้ยมันยี่สิบปีแล้ว
เออ
ฮักเคิงป่านนี้นะ
ยี่สิบปีแล้วพู้น
อืมยี่สิบปีแล้วผมมันเป็นอย่างเท่าแล้ว
เออ
เขาจะ
มี
อ้าเขา
โรยแล้ว
สัญญาณอะไรแบบนี้
ปลูกก่อนเราเนาะ
อืม
เขาปลูกก่อนเราจนเขาโรยแล้ว
ถ้าหลงทางที่
โอ้โหมึงดู
พู้ๆป๊
โกเลย
เรียบร้อยจี
าต้นใหญ่แท้
พี เอสก็มีได้พร้อมแล้ว
ตามนั่นละตามมอเตอร์ไซค์นั่นนะ
ไม่ได้คือทางเข้าไปบึงกาฬเด้
เอาไปโลด
บึงกาฬถ้าเข้าส่วนอย่างขี้ร้ายกว่านี้ก็ได้ จี พี เอส
เออไปโลดเดี๋ยวเราก็
บ่ อันนี้ไม่ได้เลยบ่
เออ
ป๊าย่า
มีได้
อ้าวมาอ้าวเฮ้ยเขาไม่
หือนี่
ยายนั้นกรีดยางเลยแต่เงามัน
บ่
โอ้
อ๋อ
ตัด ไม่คันละผู้อย่างแล้วบอกป่า
เอ้ยมันมีได้มาแล้วยางก็ปาล์มก็เออน่ะเขาตัดแล้วเออ
อืมมันไม่ได้มานะเออโอ้นี่เขาตัดเลยเฮ้ย ตัดปุมันแล้ว
แม่นปูยางล่ะ
ปุมันปูยางปุไปเลยดีกว่าปุมันดีกว่า
ปูปาล์มมันไม่ได้มันไม่ได้นำ
ทางสุดท้าย
ไม่ได้นะมันไม่ถึงคนตายแล้ว
แล้วก็สูงก็เก็บยะเนาะ
วางเลย
มันสูงก็เก็บยะ
ป้ากวางเผอคิดถึงที่บ้านต้น
ไปน้องพูลี
ป๊าคักเนาะเฮ้ย
เหลืองหนองแค่ที่บ้านหนองแค่ได้เลยนะ
แม่นบ่เฮ้ยป๊าเขาได้ขี้ดินหลายแท้เนาะ
ว้า บ้านหนองแค่บ้านเขาเหลือมาเนาะ
เมื่อกี้นี้เขาเลี้ยว
เอ
ดินแดง
สปกเหรอ สปกเราอะไปทางนี้ละ
อ นาน บัดนี้มันเป็นทางดินแดงแล้วเด้อบัดนี้
นี่นี่เลย น้องเอ้ยมาดงหลวงบัดนี้โอ้
อ้าวเขาลาดก้อนหินเด้อเฮ้ยบัดนี้
อ้าว ก้อนหินได้บัดนี้เจ้า
อือโอ้ๆๆอ้าว
ละหอดงหลวงอยู่บ่บาดนี้
ถ้าไม่หลงทางนะ
แม่มันลาดออกบ้านเป็ดเพิ่นบ่เอนี่นะ
ป๊าดเป็น
เออ
อันเดี๋ยว
ถนน
มันเปลี่ยนบอก
รถเขาก็น้ำหลัง รถเขาก็น้ำหลังเข้ามาอยู่ในเฮ้ย
ว่าเฮาซื้อมีกี่
เป็นถนน
นั่นน่ะ
อย่าง
วิบากอะได้เฮ้ยบัดนี้น่ะจาก
นี่เด้เด้
จากคอนกรีตแล้วเป็น
บ้า เฮาซื้อมีกินอย่างมันเป็นอนันต์ค่ะ อ่าเป็นพระลานหิน
เออ เป็นถนนหินแล้วเด้บัดนี้
เออนั่นรถเขาก็มาน้ำหลังเฮาอยู่เฮ้ยจะไปเป็นใครก็หลงก็หลงด้วยกัน
เออลงด้วยกันเออ
หลงก็เลยนะรถ
เราไม่มีเรามีเพื่อนนั่นไง เพื่อนด้านหน้าก็มา
โอ้แม่น้ำ
เออ
นู่น
โอ๊ยเจอถนนใหญ่แล้ว
เห็นแล้วถนนใหญ่นะเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ๋อมันดินแดงแค่ตรงนี้
ฮอนเร็ว
เออ
เออ
นั่นๆๆเห็นถนนใหญ่แล้วย่าโอ
เออถนน
โอ้ตอนขึ้นเซอ
๊ย
นั่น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 ลัด
หล่อนแล้วตอนขึ้น
โอ้ยเราลัดอ้อมมา
ลัดเบนเออ
โอ๊ย มันเป็นด่านหินด้วยนี่
เออลัดเข้าไปนี่
อุ๊ยนี่เด้นี่ดอกฮักนี่ย่า
อืม
อันอันเพนเลยวะ
ต้นด่านด่านดอกฮักด่านดอกฮัก
เออ
ได้
อันเฮาได้แจ่วบองมาได้อันเด็ดยอดมาจ้ำแจ่วน่ะแซ่บเลยย่าเอ้ย
เออด่านดอกฮักคือบ้านเฮานะ
เออด่านดอกฮัก
อ้าวมาส่งพิซซ่า
โอ้
ป้าได้มาส่งพิซซ่า ป้าเอานี่ก็ได้ส่งพิซซ่า
ซื้อเขาจะซื้อ
โอ
ซื้
มา
โอ้
แล้วว่าว่านี่ก็
แม่นได้นี่
เมื่อไปทางเรือเฮา
เอ้าเขาคือป้ายสีแล้วบัดนี้
อันนั้นดงหลวงอะเด้น่ะน่ะขวา
ทางออกดงหลวงนี่นี่นี่
ขวา
อำเภอดงหลวง
อ๋อ อันนี้แหละมาน้ำลุงปลาน่ะ
เอาไปขวาเบยเอาแสดงว่าเฮาลบมือขึ้นเก้าแล้วบัดนี้
เออ มีแล้วก็ออกไปบ้านอันนั้นแล้วก็ค่อยวาวนั่นละ
เออ
บ้านเพิ่นบ้านหนองแคน
แสดงว่าเฮาเลยเนาะมันเฮาโค้งมานี่มันเลยอ่า
เออนี่นะ มันบ้านหนองแคนน่ะนะเอาออกไปกับบ้านหนองแคนเลยเพราะเพราะมันไกลสะพานที่เขาเอ็ดน่ะนะ
อ่า สะพานที่มันไปไม่ได้เนาะ
เออ
เขาก็เลยอ้อมแหมนสะพานที่สามน่ะไม่ผ่าน
แสดงว่าข้ออันเมื่อกี้นี่เป็น
มันสูดโตนที่เขาถ่ายให้นะเตยเบิ่งนะ
เป็นต้นน้ำ
อืม
สะพานมันสุดลงไปอีกนะมันมีผ่าน
เออ
อันนี้พอเลยสะ
เออ
มันได้ของใน
โอ้
คลองได้คลองน้ำ
ข้างซ้ายมันเนี่ย
คลองน้ำเนาะนี่เนาะอ๋อคักแท้เนาะเฮ้ย
ได้ อันนี้ละมาเมื่อนั้นละอ้าวลุงคือได้คลองน้ำคือได้มาเลยเลยไอ้ตัวเอ็ดคลิปน่ะน
เออ
เฮาละลี่เดียวนั่นเลยสะ
ะ
อืม
บัดนี้
เออกันทนมาถามว่ารถมันสูนเดี๋ยวใดบ่
เนาะมันนี่เนี่ยเป็นแต่ละส่วนไม่ได้เนาะเนี่ยเนาะ
จักแล้ว เออ
มันแคบ
แคบเพิ่ม
ต้องหา
เอาอันนี้น้ำขี้ดินแดงอีก
ฟังนี้เขาเป็นของ
อ้าวลังเลแล้วจะไปแยกไปทางไหนจะตรงหรือว่าจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถข้างหลังมันเลี้ยว
ฮะ
เดี๋ยวเหรอ
เออ
นี่
เอา
ถอยถอย
อ่าถอย
แม่นบ่
เออ
นั่นรถข้างหลังมันเลี้ยว
เมื่อเขาไปหาให้เขาบอก <laughs> มันมีประเนียดปลาเลย
ฮะ โอ
โอ้้
ยเขาก็ยืนเบิ่งอยู่
ยพี่น้องเอ้ยวันนี้
ไปทางเลอทื่อทางเลยอ่ะเขาบ้านกาได้เฮ้ย โอ้ยมื้อนี้สิฮอดดงหลวงอยู่บ่พี่น้อง
ถึงไหนแล้ว
พี่น้อง
วันนี้จะถึงดงหลวงไหม
โอ้ย
อ่ะทีนี้ก็ไปทางนี้เออไปทางนี้
เอาลาดไปออกบ้านเป็ด อ่า
โอ้เธอแยกนี้แล้วมีได้ไฟบอก
ทางนี้ไม่ไปเนาะ
เออออกบ้านเปียด
ต้องไปทางนี้
อันนี้นะขี้ขี้ดินมันหนองแค้นเฮ้ย
ว่าคำแม่นค่อยขี่มอเตอร์ไซค์มาเสียยันได้ลบมือยาเอ้ย
เออ <laughs> ได้ลบมือเลย
เพราะว่าค่อยแล้วมีหูจักทางไปทางมา เอ
นั่นแหละแม่น
อ
บ้านหนองแค้นนี่นะแม่นนะ
ค่อยสิได้ลบมือแล้วคันค่อยขี่มอเตอร์ไซค์มาผู้เดียวนะ
รถใหญ่มันหาละทุกอย่างลง
ที่ดินเขา
โคตร
แม่น เอามาเป็นผู้เป็นผาได้เลย
เดี๋ยวนี้พัดมันเพลงแล้ว
มีแล้วประเด็นจุกี้นะตีไฟเลี้ยว
ไอ้แม่ไม่ได้รถตามหลังมาซะเนาะ
เออเห็นไม่รถตามหลังมาแล้ว ได้ลบมาอีเห่าไม่ผ่าน ต่อมาทางนี้มาทางนี้ก็มีเว้า
เออมีเหลียวเบิ่งแล้วมันก็เปิดไฟเลี้ยว
สวนอ้อยได้บัดนี้อ๋อสวนอ้อย
นี่ด้วยจ้ะ ซ้าย
อ้าวบัดนี้ก็มีทางเลี้ยวอีกแล้วย่า
นี่มันตรงบ่
แล้วจะไปทางไหน
ตรง
ตรง
ตรงตรงตรงเออตรง
ตรงตรงตรง ทาง
คือเบิ่ง
แค่นั้น
นั้นมันเส้นน้อย
หอย
ตรงเส้นน้อยเส้นนั้น
อืมเขาก็ปลูกเยอะ
อยู่แถวนี้มันจะได้แบบ
ถ้าอยากถ้าย่าอยากมาอยู่แถวนี้ยังไม่สายย่า
บ่
ย่าก็หาอันพ่อห้างพ่อหมายเด้อ
เออยังเอาไปโคกันบ่
เออ เอา
พากันไปโรงพยาบาล
เจ้าเจ้าก็
เออ
ได้
ป้าดา
หืม
ผู้ดีเอาเดียวพาเดียวไปแต่โรงพยาบาลนั่นแหละ มีคอยกับเจ้าเจ้าก็คอย
หา หาเสียชนยางหลายๆยะ
กินก็ไม่ได้แล้วโซนยาเขาก็มอบให้ลูกหมดแล้ว
ป๊าดมองแน่นี่กกยางนี่ใหญ่เลยนี่
ขั้นนั้นนะมันแม่น
โอ้โห
เขาก็มอบให้ลูกหมดแล้ว
เออ
คือเฮานี่
เลี้ยว
อ๋อต้นใหญ่แท้เนาะเฮ้ย
นะเฮาก็ยัง
เมื่อมันขี่ตำ
ยาง
เฮาก็ยังให้ลูกหมด
หลังเขาเด้
ป๊า
แล้ว
ด
ขี่ตำหลังเขามันก็ยังพูด
เขาก็ยกเขาดูเขาเตาเขาหมดแล้วเนาะ
เออเขายกเต็มคือเจ้านะค่อยหาเว้าไปซื่อๆค่อยหาเว้าไปซื่อๆ
จักเฮาอยู่สิเลยจักเฮาอยู่ทางเลิกบ้านเพนเลยแล้วนี่ ตาตาหอดบ้านเพนเลยแล้วตา
เขาได้แล้วบอกฮัลโหลเด้ช่วงนี้คือเห็นแต่รถใหญ่แต่เส้นนี้
เออ
อันนี้ให้มอเตอร์ไซค์นะแวบๆอยู่นะ
อืมนี่นของมือมา
เขากรีดยางแล้ว
เขา
โอ้
ให้เขายอดน้ำกรดแล้ว
กรีดยางแล้วเขายอดน้ำกลนป้าแต่เขาละลูยเลยไม่ได้
ลุยนั่นแหล้วเฮ้ย
แต่เขาละลูยเพราะว่ายางเป็นราคานะนะปีนี้นะ
แต่ว่าอย่างเขาบ่แม่ อืมถึงถนนใหญ่แล้ว
ว้าว
ว้ายแม่นะ
นะถึงถนนดำแล้วตอนนี้เราจะไปทางซ้ายหรือจะไปทางขวา
จักแล้วเด้อ จักแล้ว
เออมันในปลายอยู่เลย
อ๋อนี่เฮ้ยนี่ไปแล้วนี่นี่รถไปแล้ว
เออแน่ไปน้ำขาวนี่ละนี่
ไป เออ ตาม
อ้าวถนนใหญ่
เออแมนถึงถนนนี่มีป้ายมี
แมนบ่ แมนจ้า
เราต้องเลี้ยวซ้ายไปอีกมันยังเลยบ้าน
ป้าย
นั่น
น้องแคน
นี่บ้านน้องแคนนี่มุกดาหาร
มุกดาหาร อ้าว
เออ ออกมาจาก
โอ้เฮาบ้านมาเฮาก็ได้เฮานี่ละเอียดคือเก่าอะนะ
เออ เราออกมาจากหุบเขาแล้วย่า
ไอ้ไอ้สุกี้นี่ก็ไม่ได้เสียเงินเนาะ
บ้านหนองแคน
เออ
แต่นะเฮาเฮาไม่ลบขึ้นก็เอามาบ้านโพดให้
นี่
ไม่มีถูกไม่มีผิด
อีก
นี่ เออ
เออไม่มีเออมีเมนพีทไม่ได้กลับคืน
อ๋อในเบิร์ดเขาเลยไม่ได้เอ็ดไป
เออเออ
เออเจ้าเขามีเอ็นไปเฮาเพราะว่า
ตรงมามันละทะลุบ้านพวกให้อะล่ะ
เออ
เออเออแม่มันทะลุบ้านโพดให้
นี่
โตกันว่าอันลุงผ้าเฮานั่นล่ะ
ตอนนี้ก็ดงหลวงนะคะ กี่กิโลอ่านไม่ทันเมื่อกี้นี้
ไม่ถึง ห้าโลนี่ละมั้ง
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
ว้า
ถูก
บางห้ากิโลนะฮอดแล้วบ่
ก็หาว่าน้องแคน
มันสิบโล
อ้าวอยู่บ้านหนองแคนอยู่บ่นี่นะ
เออบ้านหนองแคนเอาเขาขายบ่เฮ้ย
จากโอ้
อืม
ถึงบ้านหนองแคนแล้วนะคะ
นี่ละเฮิรนลุงอันนี้ละปลาอันลุงพามานะ
อืม
ดูผักหวาน
อันเออสวนผักหวานนะ
อยู่นี่บ่
อืม
แต่สวนเราอยู่ข้างในบ่
เออสวนเราเฮาไปหันเฮาไปไหนโดนเฮามานี่ล่ะ
เออป้าสวนมันอันนี้นะ
เขายังฮู้จักว่าที่ดินแต่บ้าน ที่ดินแต่บ้านกันบ้านหนองแคนก็ยังว่าอยู่
กว้างแท้ คักเนาะมันเข้าไปข้างในแล้วมันมันหลายเนาะมันกว้างเนาะ
เออมันกว้าง
เออสวนมันเขานะ
ที่ดินแต่บ้านหนองแคนนะ
กี่พันไร่ตัวนี่
แล้วมาลงเทศก็ยังไปที่ดินอยู่บางก็
เขาว่าบ้านกันเลิงแฮงบ้านกันเลิงยังหลายว่าซั่น
อืม
ว่าที่ดินหลายอยู่
ที่ดินหลายแล้วผูกไปปุ๊บ
เมื่อนี้
อืม
มันก็ลืมจะเป็นตลาดเมื่อเขาเดินซะ
ตอนที่เขาลัดถนนบันติวเรามันได้ป้ายบอกอยู่เขาตัดทาง
ทางลัดอันนี้
เออเอาเอาบ้าน
ทางลัดอันนี้
ทางลาดฮอดบ้านเพิ่นเลยว่าเฮ้ยบ้าน
มันเป็ด
บ้าน
อันเป็ด
มันมีมัน
เป็ด
อันนี้
ป่าเมืองมันเป็นทางคอนกรีต
เรามีไปทางลัดเราไปทางตรงถนนใหญ่
อืม แล้วก็รถ
โอ้แม่ทีเลย
สำหรับคลิปนี้นะคะ
คืนคืนน่ะได้ค่ะจี
ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
พี เอสมันไม่ได้
จุดหมายดงหลวงเราก็ จะถึงแล้วนะคะ ออกถนนใหญ่แล้วเนาะสวัสดีค่ะ ฝากชมคลิปย้อนหลังให้สักห้านาทีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ